สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านนะคะ วันนี้เราจะมาชวนเล่น pickacard กัน โดยที่ไพ่ที่เราจะใช้คือสำรับนี้เลยค่ะ งดงามมาก เรือนคุณหลวงหลายๆคนอาจจะเคยเห็นแล้วเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าไพ่สำรับนี้นะ ถ้าเอามาทำ pickacard หัวข้อที่หลายๆคนเรียกร้องกัน คือหัวข้อเกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ วันนี้จะมาทำหัวข้อที่ชื่อว่าเทวดาประจำตัวของคุณเนาะ ทุกคนมีเทวดาประจำตัวค่ะ ทุกคนมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองเนาะเรามาดูกันว่าตามปัจเจกเลย เทวดาประจำตัวหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณ มีอะไรอยากจะบอก อยากจะกล่าว อยากจะให้กำลังใจ หรือว่าอยากจะแนะนำหรือว่าจะเตือนอะไรนะ เราไปลุ้นด้วยกันค่ะ เพื่อไม่ให้เสียเวลานะคะ มาเริ่มกันเลย จะมีเลขให้เลือกสี่เลขนะคะ คือการ์ดสี่ใบเนอะ ชอบเลขสี่ เพราะฉะนั้นเราก็จะเอามาสี่การ์ด หนึ่ง สอง สาม สี่ คุณเลือกเลขที่คุณชอบมากที่สุดได้เลย อธิษฐานจิตถึงเทวดาประจำตัวหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณด้วย ก็จะดีนะคะ ว่าท่านมีอะไรอยากจะสื่อสารหรืออยากจะบอกเรานะคะ เราเริ่มกันเลยนะ มา สี่ใบนะ เลือกเลขที่คุณชอบมากที่สุดนะคะ เบอร์หนึ่งนะ คนที่เลือกเลขหนึ่งค่ะ เทวดาประจำตัวคุณหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกคุณว่ากวนข้าวทิพย์อ่าเป็น energy ที่ดีมากเลยนะ แปลว่าจังหวะเวลานี้ค่ะ คุณอาจจะต้องใช้ความร่วมไม้ร่วมมือ ไม่ว่าตอนนี้คุณจะเจออะไรอยู่นะ ถ้าเกิดคุณมีอุปสรรคปัญหา แนะนำว่าขอความช่วยเหลือจากคนรอบตัว เนี่ยจะได้รับความช่วยเหลือเป็นอย่างดี มีความสมัครสมานสามัคคีกันในการช่วยเหลือเกื้อกูลกันด้วย เพราะฉะนั้นถ้ามีปัญหาอยู่ไม่ต้องหน่อยนะ คุณอาจจะทำอะไรด้วยตัวคนเองไม่ได้ กำลังเราอาจจะไม่พอ แต่ว่าถ้าเรามีคนที่เราไว้ใจมีทีมงาน คุณจะสามารถเดินหน้าแล้วก็ขับเคลื่อนแล้วก็แก้ปัญหาในสิ่งเหล่านี้ได้เป็นอย่างดีนะ ถ้าเกิดใครกลัวว่าจะไม่มีใครช่วยเหลือ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็บอกคุณเลยค่ะว่าคุณจะมีคนที่คอยช่วยเหลือ อาหันไปคุณจะเจอคนที่ช่วยแน่นอนนะ ช่วงนี้อาจจะไม่ใช่จังหวะที่คุณจะทำอะไรที่เป็น one man show หรือทำอะไรคนเดียวนะ ค่อนข้างจะดีนะคะสำหรับคนที่เลือกใบที่หนึ่งค่ะต่อมาคนที่เลือกเลขสองนะ เรามาดูกันค่ะว่าเทวดาประจำตัวหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกอะไรคุณนะ มาเบอร์สองค่ะ อืมไพ่ขึ้นโรงขึ้นศาลอันนี้เนี่ยแปลว่าช่วงนี้คุณอาจจะมีเรื่องที่คุณไม่ค่อยสบายใจหรือเปล่า ให้ระมัดระวังในเรื่องของคำพูดคำเจรจาเนอะ เพราะว่ามันอาจจะใช้ในศาลได้ถูกไหม หมายความว่าเวลาเราจะพูดอะไรให้เราคิดก่อนพูดค่ะ อย่าพูดอะไรที่แบบทำให้เข้าตัวหรือว่าทำอะไรผิดก็จะไม่ดี เพราะมีความเสี่ยงมากเลยที่คุณจะถูกพิพากษาเนอะ อ่ะบางทีอาจจะไม่ได้เป็นเรื่องของการขึ้นลงขึ้นศาลก็ได้ แต่ก็จะมีคนจัดคุณอะมีคนแบบตีความคุณไปละว่าคุณเป็นคนดีคนไม่ดีแบบนี้ก็ได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้เป็นคำเตือนซะมากกว่าในการที่จะมาบอกนะคะว่าให้ระมัดระวังในเรื่องคำพูดคำคำเจรจาต่างๆ การกระทำต่างๆเนอะ เพราะว่ามันอาจจะส่งผลต่อคุณในอนาคตก็ได้ เพราะคนจะจัดคุณนั่นเอง ส่วนใครที่มี ปัญหาในการขึ้นลงขึ้นศาลจริงๆในจังหวะเวลานี้ก็อาจจะเหนื่อยหน่อย มันน่าจะมีความวุ่นวายพอสมควรนะก็สู้นะคะถ้าเกิดเราทำในสิ่งที่ถูกต้องยึดมั่นถือมั่นในสิ่งที่โอเคทุกอย่างจะผ่านไปด้วยดีนะคะต่อมาคนที่เลือกเลขสามค่ะเรามาดูกันเลขสามนะมาใบไหนดี ไพ่ออกมาบอกว่าออกบวชอ่ะใครมีไหมอยู่ในจังหวะเวลาที่คิดว่าอยากจะออกบวชในช่วงแบบเข้าพรรษาเข้าพรรษาอะไรต่างๆก็เป็นจังหวะที่ดีเหมือนกันเนาะอ่ะก็โมทนาบุญหรือก็แนะนำนะคะว่าให้ทำบุญเกี่ยวข้องกับการออกบวชเนาะช่วงนี้ก็จะมีบุญต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการอุปสมบทหมู่หรือว่าการออกบวชต่างๆไม่ว่าคุณจะเป็นเพศไหนก็ตามคุณก็สามารถทำบุญร่วมบุญใหญ่อันนี้ได้นะหรือถ้าเราไม่ได้พูดถึงในเรื่องของการที่จะไปออกบวชจริงๆหรือว่าจะเป็นการทำบุญเกี่ยวข้องกับการออกบวชสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะแนะนำคุณค่ะว่าให้เราอยู่กับตัวเองเนาะการออกบวชมันคือการกลับมาทบทวนอยู่กับตัวเองแล้วก็ปฏิบัติธรรมอ่าอยู่ในศีลอยู่ในธรรมรักษาศีลทำแต่คุณงามความดีและทุกอย่างมันจะดีไม่ว่าตอนนี้คุณจะทำอะไรนะถ้าเกิดคุณมีสติคิดทบทวนนะทุกอย่างมันจะเป็นทิศทางที่โอเคคุณจะตัดสินใจทุกอย่างได้อย่างถูกต้องค่ะ ส่วนสุดท้ายคนที่เลือกเลขสี่เรามาดูกันค่ะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาประจำตัวคุณจะบอกอะไรมา เลขสี่ว้าวขบวนขันหมากมีใครจะแต่งงานหรือเปล่าอ่ะหรือมีใครจะมาขออะไรอย่างนี้นะมีแนวโน้มสูงเหมือนกันนะพอเราเห็นขบวนขันหมากมันเกี่ยวข้องกับความรักงานเฉลิมฉลองต่างๆแปลว่าจะมีเรื่องมงคลหรือเรื่องดีๆเกิดขึ้นกับคุณแน่นอนเลยอ่าอาจจะเป็นการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งก็ได้อาจจะได้แบบสิ่งดีๆอ่ะเออมันมีความเฉลิมฉลองอ่ะอันนี้แล้วแต่เนาะแต่ละคนอาจจะมีเรื่องเฉลิมฉลองไม่เหมือนกันแต่มีทิศทางว่าจะเป็นข่าวดีแล้วถ้าเราพูดถึงขบวนขันหมากก็มีการแบบสู่คงสู่ขออะไรอย่างงี้ใช่ไหมก็งานก็อาจจะได้งานที่ดีงานที่คุณถูกใจอาจจะแบบในเรื่องความรักก็มีแนวโน้มนะว่าจะมีคนมามีแบบมีคนมาสนใจมีคนมาชอบหรือมาขอคุณแต่งงานหรือมีการขยับความสัมพันธ์จริงๆเลยก็ได้เช่นกัน energy ค่อนข้างจะดีมากเลยค่ะสำหรับคนที่เลือกหมายเลขสี่นะวันนี้ก็ประมาณนี้สำหรับ pickacard จุใจกันไหมอยากให้ทำคอนเทนต์อะไรอีกก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะแล้วจะมาจัดให้ค่ะ